สวัสดี ยามค่ำนะคะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นุกก็ เอาคลิปมาให้ชมนะคะว่า ใบบัวน่ะเป็นสาวแล้วนะคะ เป็นสาวแล้วก็อยากมีแฟนแล้วนะคะ โอ้ยนุกได้แยกเขาเข้ามาไว้ในบ้านนะคะ ใบบัวของเรานะคะ จริงๆเราก็ไม่รู้จักว่าเขาอายุเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า แต่นุกคิดว่าเขาน้องไม่ต่ำกว่า5 เดือนแล้วล่ะค่ะ5 เดือน6 เดือน เนี่ยเป็นสาวเร็วจังเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าได้กินอาหารจากผู้ใหญ่ใจดีได้กินอาหารดีๆด้วยนะคะ อันนี้ชบาเขาก็ปกติดีนะคะ ไปทำวัคซีนมาก็กินอาหารเดินเหินปกติดีนะคะ ร่างกายเขา ชบานี่ก็เป็นหนุ่มน้อยนะคะ หนุ่มน้อยแต่ หนุ่มเอวบางร่างน้อยนะคะ ไม่รู้ว่า <coughs> จะทำมันได้ไหมนะคะ ชีวิตนี้ <laughs> เพราะว่าเขาเล็กเหลือเกินนะคะ เล็กๆเองนะคะ เดินเหินอะไรก็ปกติอยู่ สังเกตว่าถ้าชบาเขาอยู่กับที่นานๆ ถ้าไม่ได้เดินไม่ได้อะไร ขาเขาจะอ่อนแรงอะค่ะ ขาเขาต้องได้ออกกำลังอยู่ตลอดเวลาได้เดินได้อะไรนะคะ สังเกตดู อันนี้ก็จะเป็นช่วงเช้าๆนะคะ เปิดประตูออกไปก็จะเจอกรงแม่ลูกอ่อนนะคะ นี่นะคะ นุกก็ได้ทำการซื้อมุ้งของคนเนี่ยแหละค่ะ ที่หนาหน่อยนะคะ มาครอบลงให้นะคะ กลัวว่าลูกเขาจะลอดกรงออกมาได้นะคะ ก็ดีด้วยยุงก็ไม่เข้า แต่จริงๆแล้วหน้าบ้านก็ไม่ค่อยจะมียุงเท่าไหร่หรอกค่ะ ก็อยู่กันอย่างมิดชิดนะคะ คนเขามองเข้ามาเขาก็จะมองว่าเป็นฟาร์มแมวอยู่แล้วนะคะ ลูกๆต้องปกปักรักษาแม่นะ ให้แม่ได้อยู่ที่นี่กับลูกๆนานๆนะลูกนะ นี่นะคะก็ ถ่ายให้ดูแม่ลูกอ่อนกับลูกๆเขานะคะ แล้วก็ กรงของพวก ชบาก็ติดกันเนี่ยแหละค่ะ อยู่หน้าบ้านด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ เด็กๆก็ เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมเป็นนะคะ แต่คงจะยังมองอะไรไม่เห็นหรอกค่ะ ยังแต่ลืมตาได้นิดนึงนะคะ นุกก็เลยทำคลิปให้ดูนะคะ เอามาฝากนะคะ ก็ มีอะไร มีมุ้งมีอะไรให้อย่างดีนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ